แม่อ้อมต้องคุกไปจากบ้านนะคะ อันเนี้ยคือถาดของไอ้ห้าแม่ลูกนะคะ และอันเนี้ยคือของไอ้ หมื่นและไอ้นักรบแล้วก็นางนภานะคะ เราไปแบ่งกัน เนี่ยดูถ้าไม่คุกจากที่นี่ไปนะคะ เมื่อวานเนี้ยแม่อ้อมเนี่ยโดนมันนะคะลูดขาค่ะ คือเล็บค่ะลูดนี่แบบ 3-4 จุดเลยเลือดซึมเลยอะ่ะ วันนี้ก็เลยไม่เอาละขี้เกียจไปนั่งคุกตรงนู้นไม่ไหวค่ะ มันทั้งปีนทั้งป่ายแทบจะขึ้นหัว ก็เลยต้องทำไปให้มันเลยทีเดียวแล้วเดี๋ยวค่อยไปให้มันค่ะ นี่เคยดูนะมันวิ่งกันเป็นพรวนเลยค่ะ มันนะมานั่งรอแม่อ้อมกันตั้งแต่ไก่โหค่ะ แล้วเนี่ยแม่อ้อมเราสงสารไอ้ส้มยักษ์เนี่ย ตาเจ็บมากโอ้ตายแล้ว คือ แล้วมันก็ไม่แบบมันไม่ได้กินอาหารที่แม่อ้อมให้เนี่ยมันจะหลบเนี่ย แล้วจะรักษามันก็ไม่ได้ตามันเจ็บอะค่ะมันไปตีกับเขามาจนผอมแล้วเนี่ย เฮ้ยตายฉันกลุ้มใจกับมันจริงๆเลย เนี่ยมันไปแล้วมันไม่กินคือมันกินแต่อาหารเม็ดไงมันไม่เคยมารอแม่อ้อมกินอาหารเปียกเลยไงก็เลยไม่รู้จะทำไงกับมัน เนี่ยเอาแล้วเนี่ย งองแงกระจองงองแงมันรอแม่อ้อมตั้งแต่ไก่โหแล้วเนี่ยค่ะยังรีบถือเนี่ยเต็มมือไปหมดเลยสองข้างนี่เดี๋ยวสิ ปะโถ ท่านหมื่นนอนเลยท่านหมื่นน่ารักหมื่นน่ารักมากเลยนายนักรบเดี๋ยว เอาเข้าไปค่ะ ดูมันดิคะ หมื่นนะนิสัยดีรู้ด้วยนะนี่ไอ้ดูไอ้นักรบตัวนี่แผลทั้งตัวแล้วอ้อมสงสารไอ้ส้มยักษ์มากเลยไม่รู้ทำยังไงดีอะตามันเจ็บอะ แล้วมันก็แบบไม่ค่อยให้เราเข้าใกล้มันเลยนะ โอ้ตาย
มันมารอกันตั้งนาน
นั่นน่ะดิ
ไอ้ยั้วเยี้ยไปหมด
อิ่มไหมคะนอนเกลื่อนเลยค่ะนู่นค่ะนู่นค่ะนอนอยู่นู่นค่ะ อิ่มไงคะ นู่น อิ่มค่ะ แม่ก็ตามเลียลูกไป ไอ้นี่จุนพ่อ ว่าจุนพ่ออยู่นู่น ไอ้นี่หมื่นไอ้หมื่นนี่เป็นไอ้หมื่นเป็นน้าเป็นน้าหรือเป็นอาเป็นอาสิอ่ะ หมื่นไม่สนแล้วหมื่นไปแล้ว อย่ามาตามฉันนะดูฉันเนี่ยตัวอ้วนไหมดูมันอ้วนมากไอ้ตัวเนี้ยมันอ้วนนะ ดูท้องมันดิคะดู ตัวไหนตัวเมียตัวไหนตัวผู้เนี่ยได้เลิกฉันจะได้ตามจับเลยเนี่ยฮะ หมื่นไม่เอาลูก หมื่นจะเอาอะไร หมื่นเอาน้ำเหรอนะฮะนอนกันเป็นไงอิ่มหนำสำราญค่ะ <laughs> นอนเหมือนเป็นบ้านมันเลย <laughs> เธอรอฉันเหรอนะพา ฮะเธอรอฉันเหรอเดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะ เธอรอฉันหรือ เธอรอฉันหรือนะพาฮะ เงี้ยวเดี๋ยวเอาออกก่อนลูกเอานี่ออกก่อนเดี๋ยวนี้ไม่มีกัดไม่มีแง้มแม่อ้อมนะไม่มีนะเดี๋ยวนี้ไม่มีนะ ไม่มีมาง่องมาแง้มหรอกไม่มีหรอก เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวจะกินอย่างเดียวไม่มีกัดไม่มีอะไร รอกินอาหารเม็ด นางแขไข วิ่งเก่งนะคะแต่ถ้วยชามแม่อ้อมวางไว้กระจัดกระจายหมดอ่ะ มันกินอาหารเม็ดค่ะมันไม่กินอาหารเปียกนางแขไขเนี่ย แล้วเมื่อกี้แม่อ้อมก็เป็นห่วงไอ้ส้มอยู่นะว่าไอ้ส้มเนี่ยจะยังไง ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว เปลืองมากอาหารเม็ดเนี่ย ประมาณ2 วันกิโลนึงอ่ะ2 วันนิดๆอ่ะ2 วันกับอีกมื้อหนึ่งอ่ะกิโลนึง มันเยอะไงไอ้บ้านนู้นก็กินขนาดมื้อเดียวนะคะขนาดไอ้ห้าดำห้าแม่ลูกขนาดมื้อเดียวเอ้า เอาอีกมันมีอีกตัวหนึ่งนี่ เอ้ามาจากไหนนี่ เอาแล้วนี่ มีเจ้าของแน่เลยอ่ะหลงมาแน่เลยอ่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวฉันจะ ขยายไป นี่ ดูค่ะ เมียวเมียวเมียว เมียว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  เอาดูสิคะนะคะ น่าจะเพิ่งหลงมาแน่เลยเนี่ย มีใครตามหาหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวแม่อ้อมจะลอง ถ่ายรูปมันนะคะ นางนภาก็กินไป นางแขไขก็กินไป ไอ้ตัวนั้นเดินไปนู่นแล้ว นางนภาเนี่ยมันนางแขไขเนี่ยมันกินอาหารเม็ดมันชอบกินอาหารเม็ดกินเยอะด้วยนะ